Pharrell Williams มั่นใจ Web3 ปฏิวัติวงการเพลง สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่ติดตามข่าวสาร Cryptocurrency ครับ ผ่านทาง Cryptotalk ครับ ทุกวันเวลา 8 โมงเช้านะครับผม แล้วก็ขอต้อนรับน้องใหม่ทุกคนเข้าสู่วงการนี้ด้วยนะครับผม การเรียนรู้สำคัญที่สุดเสมอนะครับ ยิ่งคุณเรียนรู้มากเท่าไหร่ ยิ่งรู้เยอะเท่าไหร่จากหลากหลายสื่อหลากหลายแหล่งมากเท่าไหร่ ยิ่งปลอดภัยมากขึ้นในการลงทุนนะครับผม วันนี้ก็มีเรื่องราวของ Web3 ครับมาฝากกันด้วยนะ ก็สำคัญมากๆเลยสำหรับวงการศิลปิน วงการเพลงในยุคนี้นะครับ นักร้องชื่อดังครับ Pharrell Williams ครับกล่าวว่า Web3 เนี่ยจะกลายเป็นกุญแจสำคัญครับที่เข้ามาปฏิวัติวงการเพลงนะครับ เรื่องนี้ผมเคยพูดไปหลายครั้งมากๆแล้วนะฮะเรื่องของ Web3 เรื่องของ NFT นะครับ ตอนนี้มันต้องบอกว่ากำลังเป็นช่วงเวลาที่ตื่นตัวมากของศิลปินทั่วโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพวาดหรือเพลงก็ตามนะครับ Pharrell Williams ครับนักร้องและก็นักแต่งเพลงชาวอเมริกันครับที่โด่งดังจากเพลง Happy นะครับเชื่อว่าการปฏิวัติครั้งใหญ่ที่กำลังจะเข้ามานะฮะปฏิวัติวงการเพลงระบบการเงินหรือแม้กระทั่งรัฐบาลนั้นเนี่ยเขาคิดว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนครับและการกระจายอำนาจของ Web3 นะจะเป็นกุญแจที่สำคัญนะครับก็ในระหว่างการสัมภาษณ์นะครับบนเวทีกับผู้ประกอบการและก็ผู้จัดงานอย่างแกรี่เวนเนอร์ชักนะครับ ก็ทาง Pharrell Williams นะฮะ ที่เป็นศิลปินผู้โด่งดังจากเพลงฮิตอย่าง Happy นะฮะ Get Lucky แล้วก็ Drop It Like It Is Hot นะครับนะฮะก็ได้อธิบายบทนำของเขาเกี่ยวกับ NFT ครับแล้วก็สิ่งที่เขามองเห็นในเทคโนโลยีบล็อกเชนที่จะเข้ามาช่วยส่งเสริมความก้าวหน้าให้กับสังคมนะครับผม NFT เนี่ยทำหน้าที่เป็นเสมือนเป็นหลักฐานที่แสดงความเป็นเจ้าของสินค้าครับแล้วก็มักใช้สำหรับสินค้าดิจิทัลนะเช่น Artwork รูปโปรไฟล์นะครับของสะสมและแม้แต่แทร็กเพลงนะครับพวกมันสามารถช่วยชุมชนได้รับประสบการณ์แล้วก็ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นครับและคาดว่า NFT เนี่ยจะทำหน้าที่กลายเป็นส่วนประกอบสำคัญสำหรับ Metaverse ครับซึ่งเป็นโลกเสมือนในอนาคตที่จะมอบประสบการณ์ที่สมจริงให้แก่ผู้เข้าร่วมนะครับวิลเลียมส์นะกล่าวว่าเขาเริ่มนะสำรวจแนวคิดของ NFT ครับเมื่อช่วง 2-3 ปีก่อน และก็กล่าวว่าเขาเนี่ยมาสายเกินไปเขาโทษตัวเองนี้นะฉันมาสายเกินไปอย่างไรก็ตามครับทางเวเนชักบอกว่าสิ่งที่วิลเลียมส์พูดนั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยเขาก็เพิ่งเริ่มใช้ NFT เนี่ยเมื่อช่วงต้นปี 2021 นี่เองนะครับ ก็ปีที่แล้วนี่เองนะ ก็ทางวิลเลียมส์ก็เลยบอกว่าที่ผมบอกว่าผมสายเกินไปนั่นเป็นเพราะว่าผมคิดถึงมันเพียงอย่างเดียวแต่ผมไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะเขาก็อธิบายเพิ่มอีกว่าความคิดนี้ยอดเยี่ยมมากแต่มันไม่สำคัญหรอก จนกว่าคุณจะทำอะไรกับมัน จริงครับถ้าคุณได้แต่คิดนะครับคุณเห็นแล้วคุณก็คิดจินตนาการเดียวเลยแต่คุณไม่ทำอะไรเลยนะฮะมันไม่สำคัญเลยมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับทางวิลเลียมเขาก็เสียดายที่เขาไม่ทำอะไรกับมันนะเมื่อหลายปีก่อนนะครับวิลเลียม กล่าวอธิบายต่อว่าการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของตลาด NFT ครับมีข้อเสียอยู่บ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผู้ที่ต้องการเข้ามาทำเงินเพียงอย่างเดียวครับโดยที่ไม่มีวิสัยทัศน์ในระยะยาวเนี่ย นะวิลเลียมก็บอกว่าซึ่งพวกคุณสามารถเรียกพวกเขาเหล่านั้นว่าพวก grifter นะฮะก็ได้นะฮะ เป็นศัพท์ใหม่นะฮะ grifters นะครับในทางกลับกันครับวิลเลียมเชื่อว่า NFT เนี่ยสามารถมอบประโยชน์รูปแบบใหม่แก่ศิลปินได้ครับโดยเขาสังเกตเห็นถึงผลประโยชน์ของศิลปินที่จะได้รับค่าลิขสิทธิ์ในตลาดรองนะครับหลังจากการขายผลงาน NFT เนี่ยที่ผูกติดอยู่กับสัญญา Smart Contract ครับซึ่งแตกต่างจากตลาดแบบดั้งเดิมที่ศิลปินจะไม่ได้รับประโยชน์ใดๆหลังจากการขายผลงานไปแล้วนะครับอันนี้เรื่องจริงเลยนะฮะเพราะว่าการขาย NFT ไปเราจะได้ประโยชน์ตลอดไปฮะตราบที่บล็อกเชนยังคงอยู่นะเวลามีการขายต่อกันต่อกันไปเนี่ยเรายังได้ประโยชน์ส่วนหนึ่งจากตรงนั้นจากผลงานของเราด้วยนะครับตลอดไปเลยเนี่ยเยี่ยมมาก วิลเลียมเนี่ยกล่าวถึงโปรเจกต์ Web3 ครับที่เขากำลังทำอยู่รวมถึง Gallery of Digital Assets นะฮะซึ่งเขาอธิบายว่า มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังและช่วยให้พวกเขาสามารถก้าวเข้าสู่โลกดิจิทัลได้ง่ายขึ้นนะครับ อีกโปรเจกต์หนึ่งที่วิลเลียมส์นะฮะมีส่วนร่วมด้วยก็คือ Black Ambition ครับซึ่งเนี่ยเป็นโครงการไม่แสวงหาผลกำไรครับที่มุ่งเน้นให้กับ การสนับสนุนสตาร์ทอัพด้าน Web3 นะครับของผู้จัดการกองทุน Black และ Latinx Black Ambition ครับโดยโครงการที่ได้รับเลือกเนี่ยจะได้รับเงินทุนสูงถึง1ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับท้ายที่สุดครับวิลเลียมส์เชื่อว่าการเดิมพันไปกับเทคโนโลยีบล็อกเชนและ Web3 ครับถือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ครับโดยเขาเชื่อว่าชุมชนแล้วก็ผู้สร้างนะแบบกระจายอำนาจฮะจะช่วยกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญไปทั่วโลกครับผลักดันให้เกิดการต่อต้านรัฐบาลที่พยายามจำกัดหรือตัดขาดสิทธิมนุษยชนนะครับผม เขากล่าวว่าคุณมาที่นี่เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับบล็อกเชนและ Web3 สิ่งที่คุณควรรู้คือนี่คือช่วงเวลาที่ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง พวกคุณทุกคนกำลังดูระบบเก่าๆเหล่านี้พวกคุณรู้ว่ามันเก่าพวกคุณรู้ว่ามันใช้ไม่ได้ผลและพวกคุณก็กำลังยืนขึ้นและตะโกนว่ามันจะไม่มีอีกต่อไปว้าวนะครับเราได้เห็น ศิลปินดังๆในระดับโลกหลายๆคนที่กระโดดเข้ามาในวงการ NFT นะฮะในบล็อกเชนใน Web3 อะไรก็ตามนะครับแต่นี่ฮะเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ต้องบอกว่าจริงจังมากๆกับเรื่องราวของ NFT เรื่องของ Web3 นะครับแล้วก็มาทำโปรเจกต์อะไรมากมายเลยนะผมว่าเป็นเรื่องดีที่ศิลปินทั่วโลกเริ่มตื่นตัวฮะเพราะอะไรเพราะมันเป็นการรักษาผลประโยชน์ของศิลปินทุกคนด้วยของผู้สร้างสรรค์ผลงานนะฮะ เราเคย ไม่ได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราสร้างมันขึ้นมาแบบเต็มที่เราถูกสัญญาบางอย่างมากดทับเราไว้นะฮะถูกบริษัทต่างๆที่ซื้อลิขสิทธิ์เราไปอะไรอย่างเงี้ยฮะกดทับเรานะทำให้เราไม่ได้ผลประโยชน์จากผลงานที่เราสร้างเคยเห็นใช่ไหมฮะนักร้องบางคนที่ไม่สามารถร้องเพลงตัวเองได้เพราะว่าผู้ถือลิขสิทธิ์เป็นเจ้าของค่ายเพลงอะไรแบบเนี้ยมันมีหมดแหละฮะแต่พอถึงยุคนี้ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยทุกคนกลับกลายเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์แบบถาวรครับในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาแล้วมันเป็นการลดทอนอำนาจกับกลุ่มอำนาจเก่านี่แหละฮะมันเลยเกิดการต่อสู้กันนะฮะระหว่างผู้มีอำนาจเก่าแล้วก็กลุ่มคนรุ่นใหม่ฮะแต่ผมเชื่อครับว่าเวลาจะอยู่ข้างคนรุ่นใหม่เสมอและคนรุ่นใหม่ก็จะมีใหม่ขึ้นใหม่กว่าและใหม่ยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นเวลาอยู่ข้างคนเหล่านี้เสมอนะครับ เทคโนโลยีมาเพื่อเปลี่ยนแปลงให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปไม่ว่ามันจะดีขึ้นหรือมันเลวลงก็ตามทุกอย่างมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปสิ่งเก่าๆจะค่อยๆตายไปพร้อมกับอายุขัยที่มันหมดแล้วนะครับฉะนั้นมันขวางกันไม่ได้หรอกครับจริงๆไม่ว่าโลกนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามสุดท้ายมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเสมอนะครับยังไงขอให้ทุกคนเนี่ย พยายามติดตามอัปเดตข่าวสารเทคโนโลยีนะอัปเดตความรู้ตัวเองอยู่เสมอครับเพื่อให้เราเนี่ยไม่พลาดโอกาสดีๆที่มันกำลังค่อยๆคืบคลานเข้ามาในทุกๆวันรอบตัวเราเลยนะครับนะแล้ว เชื่อเถอะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย ได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้มากขึ้นคุณอาจจะมองเห็นโอกาสบางอย่างที่ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยพลิกฟื้นกลับขึ้นมา ดีกว่าที่เคยเป็นมาก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับอย่ามองข้ามเทคโนโลยีนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะกับทุกคนนะฮะข่าวนี้ผมเชื่อว่าเจ๋งมากหลายคนน่าจะชอบเรื่องของ NFT นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อนๆด้วยดูด้วยกันหลายๆคนเนี่ยดีที่สุดนะครับผมแล้วก็คุณยังสามารถ support ช่องนี้นะฮะให้เราเนี่ยมีแรงทำผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับโดยการเป็น member ฮะกดจอยได้เลยครับนะเปย์แบบรายเดือนนะฮะแบบไหนก็ได้จะเป็นแฟน big fan super exclusive fan สิทธิประโยชน์ก็แตกต่างกันออกไปนะครับตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นช่วงเริ่มต้นเท่านั้นเองนะฮะคุณสามารถเริ่มเปย์กันได้เลยนะเพื่อให้ช่องนี้มันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแล้วผมจะได้ทำผลงานที่มันแบบ Exclusive มากขึ้นไปอีกนะครับให้กับกลุ่มแฟนได้ดูกันด้วยนะครับก็ฝากด้วยแล้วก็แล้วกันนะครับกดปุ่มจอยได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากที่จะเติมค่าชานมให้ผมเติมพลังให้ผมในแต่ละวันอันนี้ง่ายๆเป็นเงินบาทก็ได้นะครับโอนทาง True Money Wallet นะทาง KBank ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าอยากจะโอนเป็น USDT นะฮะหรือว่า BUSD ก็เลื่อนลงไปใต้คลิปข้างล่างจะมี wallet address ของผมอยู่ copy ไปโอนได้เลยครับ เท่าไหร่ก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับน้ำใจของคุณเลยนะครับผม คุณสามารถติดตามทุกคลิปดีๆ จาก zacknowbody ได้นะครับ ทุกคอนเทนต์เลย คุณจะไม่พลาดนะ ได้ดูก่อนใครอย่างแน่นอนฮะแค่คุณกด Subscribe กดกระดิ่ง กด 1 ครั้งเท่านั้น และจะมีคำเตือนแจ้งคุณตลอดครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับ รับรองว่าไม่พลาดอย่างแน่นอนนะ วันนี้ไปละ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ